ต่อกันเลยครับสำหรับ ช่วงต่อมาครับ ตอนนี้เป็นการย่าง เนื้อหมูไหมนี่ เนื้อหมูครับโอ้ย ไฟก็ไหม้ เอา แซ่บบ่ครับ โอ้ยแล้วของแท้เลยจวดจวด หลังจากเตรียม ปลาหมึกสำหรับต้มแล้วก็เป็นการแล่สำหรับย่างมาครับเชฟโอครับนี่
ครับอันนี้เขาติเฮ็ดซาซิมิกินนะครับ
โอ้นี่เลยครับเขามีหยังครับนี่
ครับ
หยังครับนี่
เขามีมิยาบิครับ
มียาบิ
อ๋อบ่แม่นวาซาบิครับ
วาซาบิ
ครับ ไว้หยอดกินกับ ซาซิมิด้วยครับ
โอ้ของแท้เลยครับนี่กินดิบๆเลยนะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวเขาติไปแซ่นอกน้ำแข็งไว้จะเข้าด้วยครับ
โอ้
เนื้อมันแน่น เวลาเคี่ยวนี่ดังตับตับครับผม
ตับตับมาครับ
ครับ
ตับตับคืออย่างยังครับนี่
ครับไอ เคี่ยวปลาหมึกนี่แหละครับ
โอ้ ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ การย่าง
ชายาเป็น
เนื้อหมูครับจากเชฟโอมครับ เบิ่งหุ่นคนย่างครับพี่น้องครับ ของแท้เลยนี่ แต่กินบ่แซ่บนี่ไปหาหมอเลยโอมบอก มีปัญหาเรื่องลิ้นแน่นอนเลย เบิ่งครับเบิ่ง จวดแน่นอนครับ เอามาเบิ่งครับ หมูเฮาก็จะได้ที่เราได้นี่ จักหน่อยก็จะไปหั่นตัวบันที่นี่ ต่อไปกับของต่อไปที่ต้องย่างมียังครับนี่เชฟโอม
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกครับมีไข่พร้อมเลยครับเด้อ ของแท้อีหลีมื้อนี้ อ้าว เบิ่งครับเชฟโอมหมึกตัวใหญ่เลยครับนี่ กำลังจะเอาลงไป ย่างแหมๆหมดเลยมา เฮ้ย เบิ่งครับ ปลาหมึกทะเลสดๆจากทะเลอันดามัน